หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นามา นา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  นานา นา ไม่ต้องไม่ต้อง แล้วไม่รู้เมื่อกี้มาวัดสมเหม็นวัดสมเหม็นอะไรก็ไม่รู้ ปากแล้วก็พูดไปดินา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  โอ้พูดไปหลายร้อยไร่เลยทีเดียว นา ไอคนชื่อปังปอนเนี่ยเกือบจะมาขโมยตำแหน่งเราไปแล้วนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมสังคมเราเดี๋ยวนี้มันอยู่ยาก เราตอบถูกแท้ๆเนี่ยเพื่อนจะมาแย่งไปนะ อ่ะทำอาชีพอะไร
แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านนะระวังให้ดีนะเดี๋ยวได้ของรางวัลไประวังไอ้คนชื่อปังปอนนะอ่ามีอะไรขนมาเลยครับรับโชคนะครับเกมนี้นาต้องเติมราคาหลักร้อยที่หายไปของรางวัลใหญ่สมาร์ทโฟนพร้อมที่ชาร์จ สามหมื่นห้าพัน กี่ร้อยก็ไม่รู้นะครับและนอกจากหลักร้อยของสมาร์ทโฟนที่หายไปยังมีของหลักร้อยอีกสี่ชิ้นให้นาตัดสินใจด้วยครับ
น้ำแข็งแห้งเทียมใช้งานง่ายเพียงแช่ตู้เย็นก่อนใช้ สามารถรักษาความเย็นของเครื่องดื่มได้ครั้งละ หก กระป๋อง ชุดเขียงสไลด์ สาม ชิ้นผลิตจากพลาสติก ออกแบบพื้นผิวกันลื่นได้ดี ให้คุณหั่นผักและเนื้อสัตว์ได้อย่างสะดวกสบาย หมวกจากพูม่าผลิตจากโพลีเอสเตอร์ ดีไซน์ทรงปีกโค้งสไตล์คลาสสิก โดดเด่นด้วยสัญลักษณ์พูม่าด้านหน้า ให้คุณใส่ match กับชุดเท่ได้ในทุกๆวัน และชิ้นสุดท้ายกระเป๋าถือจากฟิลาโดดเด่นด้วยสีสันสดใส มีช่องใส่ของด้านใน จะถือหรือสะพายก็สามารถทำได้
ในเกมนี้นามีเวลาแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับขอให้โชคดีสลับรับโชคเติมตัวเลขเลยครับ เหลืออีกห้าวินาทีครับ และตอนนี้นาหมดเวลาครับ เรามาลุ้นกันว่าถูกห้าชิ้นเลยไหม ห้าชิ้นเลยไหม ห้าชิ้นเลยไหม แล้วก็แล้วก็ สองชิ้นนะฮะนา ในสองชิ้นนี้อาจจะมีรางวัลใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดนาได้โอกาสอีกสามสิบวินาทีอยากเรียงใหม่ไหม หรือพอใจแล้ว อยากเรียงใหม่ไหมหรือพอใจแล้ว พอใจแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เราจะมาดูว่าสองชิ้นที่นาได้ไปมีอะไรบ้างชิ้นแรกอะไรเอ่ย ชิ้นแรกมา ชิ้นแรก ชิ้นแรกก็คือ ได้หมวกไปครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท อีกชิ้นหนึ่งมือถือเลยไหม มือถือเลยไหม อีกชิ้นหนึ่งคืออะไร อีกชิ้นหนึ่งคือ อ่าได้กระเป๋าไปนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบนี่ชุดเขียงสี่ร้อยห้าสิบห้าน้ำแข็งแห้งสองร้อยเก้าสิบห้า สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะรับไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท เอาละครับตอนนี้ผมรอคนสุดท้ายอยู่ลงมาเลยครับ